ครับพี่น้องครับก็ช่วงระยะ บ่ายๆนะครับก็สิเฮ็ดน้ำผลไม้นะครับกินหรือดื่ม นะครับเพื่อสุขภาพเฮานะครับผมได้คำแนะนำจากคุณหมอใหญ่เพิ่นแนะนำมาว่าน้ำดื่มเพื่อสุขภาพถ้าเราจะทานเราทำเองถ้าทำได้ดีที่สุดเพิ่นบอกนะ โดยเฉพาะเพิ่นแนะนำมาก็ส่วนใหญ่ว่าซื้อๆก็มีแต่แม่บ้านพาไปไปซื้อนะครับไปซื้อเราเป็นผู้คัดสรรมานะครับอันนี้เอียงของอื่นต้นเอง celery นี่ นี่นั่นแหละของภาษาเองบอกฝรั่งฝรั่งฝรั่งพุ่นละ
ขึ้นฉ่ายฝรั่ง
เออขึ้นใจฝรั่งบอก อันนี้แม่นเอียงก่อนนี่นะ
บรอกโคลี
บล็อกโคลี่นะครับบ้านเฮาที่กันอย่างนอนเนี่ยเนาะผักกาดดอกหัวบ่ผักกาดดอกบ่เออนั่นแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็ อ่ายังก่อนเนี่ย
บิน
เอ่อ ยังก็บีทรูท บีทรูทครับนี่ อันนี้บีทรูทเด้ออันนี้ก็ ผักกาดโอ้กะหล่ำ กะหล่ำเพิ่นกะหล่ำบ้านเฮาก็เอิ้นกะหล่ำกำล่ะ นี่ <laughs> ไว้ แล้วก็อันนี้ก็มา แอปเปิลเขียวเด้อให้เป็นหมากเป็นหมากแอปเปิลเขียวเท่านั้นครับพี่น้องครับ ว่าอย่างนี้นะ อันนี้พริก พริกหยวกฝรั่งครับอันนี้พริกหยวกฝรั่ง
ต้องเป็นพริกหยวกฝรั่งเท่านั้น
อ่าต้องเป็นพริกหยวกฝรั่งเท่านั้นนะครับ
คัน คันพริกชี้ฟ้ามันสิเผ็ด
อ่า ไว้มันสิก็กระเบ็ดปากปีนพูละเนาะครับไม่ต้องพริกพริกไปซะให้ อันนี้แครอทนะ หนูเอาแครอทมาฝากไหมอยากให้กูได้กี่ อันนี้ทุกอย่างเขาก็ปั้นเขาก็หั่นหั่นแล้วเขาก็มาปั้นเขียงปั้นไปครับ นี่เขียงปั้นเขาต้องซื้อเขียงปั้นได้พี่น้อง เขียงปั้นตัวนี้มันสิแยกกากแยกน้ำเอง นะครับ แยกกากแยกน้ำเลยครับเอาแต่แค่น้ำล้วนๆเนี่ยบ่ได้ผสมน้ำเด้พี่น้องแล้วก็บ่ได้ผสมน้ำตาล เอาเฉพาะน้ำผักล้วนๆเด้อ อ่าสำหรับ พี่น้องอยากสิลองกินเบิ่งกะ ก็บ่บ่เสียหลายนะครับโดยมากอ่าผลไม้หรือจังซี่วัตถุจังซี่ส่วนใหญ่สิซื้อน้ำแมคโคร น้ำมันเฮาบ่มีล่ะมีก็บ่ได้คุณภาพเพราะว่ามันสิ ผสมสารเคมีหลาย อันนี้มันสิสั่งสั่งมาจากนอกนะผมนี่ เพราะว่าเขาสิเอาเฉพาะคัดเอาเฉพาะที่ อ่ามันบ่มีสารเคมีเนี่ยนะครับก็พี่น้องก็มีเวลาแล้วเอาให้ แม่บ้านหรือให้คนใส่อยู่บ้านปั้นให้กินเด้อนะครับ <coughs> ดื่มทุกวันวันละ แก้วสองแก้วก็ยังดี นะครับเพื่อสุขภาพเฮาพี่น้องก็มีเวลาก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้กินเด้อเนี่ยบ่เพียงสูตรนี่คือได้ผลเลยครับ บางคนถามผมว่า กินหยังว่าซั่น <laughs> ผมก็กินนี่แหละครับ สุขภาพผมก็ถือว่า ไปใส่พี่น้องก็ว่าเอาคือบ่นั่นปานใดกันคือยังคือเก่าอยู่ส่วนใหญ่สิคือเจ้าสิเว้าแบบนี้นะ ผมในความรู้สึกผมก็ผมแก่แล้วล่ะแต่ว่าพี่น้องทวงถามมานะกินยังผมก็บอกพี่น้องไปแต่อันนี้คือเคล็ดลับ ของใหญ่ในย่านที่เลือกกินเดิมแม่บ้านเพิ่นจัดสรรซื้อมาให้แล้วก็กิน อ่าทุกวันแก้วสองแก้วก็ยังดีหรือถ้า คือเขาเฮ็ดเฮ็ดไว้หลายๆเขาก็ให้ประจำติดบ้านนะติดประตูปิดใส่ตู้เย็นให้กินนะครับพี่น้องเนี่ย เพราะมันเอาไปโดนโดนได้เป็นหลายๆเดือนว่าได้มันเถอะ เนี่ย เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ประมาณสัก อ่าสักมื้อก็ประมาณ ห้ามื้อบ่อย่างโดนที่สุดอาทิตย์หนึ่งไป อย่างโดนที่สุดอาทิตย์หนึ่งได้เก็บไว้ได้ อ่าพี่น้องเพราะว่าเขาก็เอาของไม้ไม่เลยของไม้ไม่เลยใช่ไหม เพื่อสุขภาพเจ้าของเจ้าของก็เสียได้ตัวเนาะ บางคนบ่บางคนบ่อยากเฒ่าบ่อยากแก่ นะครับ บ่อยากเฒ่าแก่ก็บ่อยากจะบำรุงรักษาเจ้าของมันก็แก่ตามอายุไขคือว่าแหละครับ ก็คือ คนมันต้องการรับเวลาเนาะแต่บางครั้งบางคราวคือลดล่าเนี่ยแหละครับ คันเฮาบ่ฟิตบ่ส่องมันก็ สู่ส้มนะครับตามสภาพเฮาก็หา หาตามที่หมอแนะนำมาเฮากินไปแล้วก็รู้สึกว่ามัน อ่าดีขึ้นเฮาก็กินไปนะครับเพราะว่าคนเฮามันสิไป งัดอะไรออกบ่ได้คือรถคืออย่างเท่านั้นเพียงว่าแต่เฮาซ่อมสุขภาพตัวเอง นะครับอยู่ได้ไปเป็นจังซี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะครับ ขอสำคัญว่าจะรวยจะจนขอให้สุขภาพดีไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสุขุสุขคนนั่นล่ะ ยาทุกอย่างที่ว่า น้ำผลไม้ที่ท่านซื้อมาเนี่ย น้ำตาลบ่หัวเท่าไรเป็นเท่าไรเลยครับ พี่น้องอันนั้นคือเรื่องจริงเด้อบ่มันผมบอกเล่นเด้ อ่าบางครั้งบางคราวกับพี่น้องอาจสิ หลงในคำโฆษณาส่วนใหญ่แต่ก็เพื่อว่าอยากให้สุขภาพดีแต่มันง่ายเจ้าของบ่ได้เฮ็ดนะแต่รู้ไหมว่า นะครับส่วนผสมเนี่ยมันส่วนใหญ่จะหนักน้ำตาลนะอันนี้บ่มีน้ำตาลเม็ดเม็ดเดียวหยดเดียวก็บ่มีครับนมก็บ่มีครับ เอาเฉพาะน้ำผลไม้ล้วนๆเนี่ยเนี่ย เพื่อเรามาจากผักจากหญ้าเฮานี่แหละครับเนี่ย เดี๋ยวหลังจากว่าปั้นแล้วแล้ว ผมสิพี่น้องเบิ่งมาน้ำมันเป็นไดเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผมสิปั้นให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อเอาใส่ละ อืม ได้มาทางนี้ก่อนก็ได้ใช่ละ แยกแยกกากแยกนั่นนะ นี่ พี่น้องครับ พยายามต้องปิดเครื่องไว้อันนี้แล้วก็ปิดน้ำนี้ไว้ ที่บริยศ ได้น้ำมาแล้วผมจะผมจะผสมเกลือดำนิดหนึ่ง เกลือดำเนี่ย นิดเดียวครับ พอ เกลือดำเนี่ยมันสิ รักษาโรคหลายๆแนวเด้ เกลือดำ มันมันมันต่อต้านหลายๆโรคครับ เนี่ยว่ามันว่าเฉพาะสุขภาพอย่างเดียวเด้ อันนี้แนวกรองมันเนี่ยแนวกรองมันแต่ว่าถ้าเอาเห็ดเนี่ยเขาก็กรองใส่ภาชนะไม่ใส่กระมังใส่อย่างคนหลายส่วนหลายเนาะ นี่เด้อ ได้หลายข้อเกี่ยวตัวนี้ คือน้ำผลไม้ล้วนๆครับน้ำผลไม้ล้วนๆเด้อบ่มีน้ำตาลบ่มีเอียงบ่มีจักแนวมีแต่ผลกันกรองมาจากผลไม้จากผักล้วนๆลองชิมมันกัน มันแซ่บอีหลีเนี่ยแซ่บไปครับ หอมมันผสมหลายแนวอยู่นี่พี่น้องครับ ครับโดยเฉพาะคือหอมสมุนไพรนี่ไหม จะเสียอธิบายที่ไหนครับ พี่น้องก็มีเวลาก็ ให้คนอยู่บ้านเฮ็ดไก่ให้แม่บ้านเฮ็ดก็ได้เด้อกันเพิ่นมีเวลาซื้อเคียงบ่เคียงใหญ่มีอันนี้ก็บ่แพงปานใดดอก แปดพัน กว่า แปดพัน กับประมาณ เก้าพัน นี่ล่ะ เคียงละหมื่น สองหมื่นก็มีแต่ว่าผมซื้อซ้ำนี่เคียงละต่ำกว่านี้ก็มี แต่ สี่พัน ก็มี
สองพัน
แต่มันความดูภาพมันบ่ทนนะแต่ว่าตัวนี้มันสิแยกกาดแยกน้ำแยกหยังพร้อมนะ พี่น้องครับเดี๋ยวครับ ดื่มเพื่อสุขภาพพี่น้องครับ ครับ ผมก็อยู่ได้ก็ซื้อๆสร้างสุขผมก็อยู่ได้ตัวนี้แหละตัวนึงก็บำรุงสุขภาพ เนาะพี่น้องก็ คือคือจังพี่น้องเห็นนี่แหละ ผมก็อายุปูนนี่แหละ ก็ผมยังก็เขาเป็นคนถามตลอดว่ากินหยัง นั่นนะจะกินหยังจะคือคือเก่าอยู่ส่วนใหญ่น่ะนะ ผมก็ไม่ได้ว่าผมบ่ถอดผมเฒ่าเลยล่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนสิทวงท่วงผมแบบนั้นนะ <laughs> ก็กินจังซี่แหละครับแต่ว่าส่วนใหญ่ยา อ่าที่เป็นผลไม้สำเร็จมาผมสิบ่กิน บ่กินเลยครับ ครับอีกประการหนึ่งกินกับข้าวผมสิมักผักหลาย ผักเด้อผักต่างๆที่มันมีอ่ะน้ำหัวน้ำสวนน้ำปลาน้ำที่ว่าเป็นผักล่ะ นะครับผมผมสิมองชอบกินผักส่วนใหญ่ ก็ อาหารต่างๆก็คือบ้านคือเมืองเฮานี่แหละครับจำเจียวจำปลาร้าที่กันละละ อ่าถ้าเราคนว่าโอ้คนกินปลาร้าเนี่ย อายุบ่ยืนเด้ว่าซั่น ไม่ใช่ในอยู่บ้านผมร้อยเศร้าปีแล้วเรากินเตรียมปลาร้าส่วนใหญ่กับแก้ว อีหลีได้ครับเนี่ยร้อยเศร้ากว่าปีแล้ว ส่วนใหญ่เราสิกินป่นปลาร้าลวกผักจำปลาร้าจำแก้ว ผู้เฒ่าโบราณนะเราก็ได้ร้อยกว่าปีเลยนะ อ่านี่นี่คือคือคือขี่มันกองมามา เห็นป่ะนี่ นี่มันสิมันสิปั่นมาทั้งหูนี่
ปั่นแห้งละเอียด
ปั่นแห้งละเอียดดีเลยเนี่ยหูนี่ครับเนี่ย
น้ำจะออกปาก
อันนี้เขาก็เป็นปั่น เนี่ยเอาน้ำมันแค่นี้แหละครับจากนั้นเขาก็ปลดเครื่องมาล้างจบ ครับด้วยความปรารถนาดีของใหญ่หน้ายาน นะครับก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อนะครับให้กำลังใจกับถือว่าประทีมกันพี่น้องครับสุขภาพดีจงเป็นของพี่ของน้องแฟนเพลงของใหญ่หน้ายานที่เพิ่งรายการชมคลิปนี้จงมีความสุขพี่น้องครับสุขภาพแข็งแรงทำมาค้าขึ้นไปใส่ตลอดปลอดภัยอย่าเก็บอย่าจนสาธุสาธุครับ